สวัสดีค่ะ RoomBaaa ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับ Haikyuu ซีซั่น2 EP ที่ 11 ค่ะ
11ตึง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 
EP ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ๋อ ใช่ หลังจากที่เราไม่ดูมานาน น้องๆอาจจะไม่รู้เพราะเราลงทุกอาทิตย์ แต่เราเว้นไป2 สัปดาห์ได้
เราเว้นไปเยอะ
เออ
ตั้งแต่ที่เราไม่ดู
เราเว้นไปเยอะเลย
Haikyuu เลย
อืม
เป็นเรื่องของคุณน้องคนนั้นปะ ปมของน้องเขาอะ
เคยเลยมาแล้ว
น้องซุกี้
เลยแล้ว เลยมาแล้ว
ซุกี้เลยไปแล้วด้วย
เลยแล้วเหรอ
ไม่ มันเป็นช่วงของการจบ
เอาเหรอ คาบเกี่ยว
การเข้าค่ายไง
ใช่แล้ว
ที่แมตช์สุดท้ายอ่ะ
เนื้อย่าง
ใช
ใช่ เขากำลังจะกินเนื้อ
่
ร้านเนื้อย่าง
ย่างกันอยู่
ใช่เขาเมามอยเมากันอยู่
เขากำลังจะกินบาร์บีคิวกัน
อืม
หลังจากแข่งกับทีมของคุณโบคุโตะไป
อืม
รู้ผลหรือยังนะ น่าอ๋อรู้ผลแล้วแพ้ไป1คะแนน
แพ้แพ้
อืม
แพ้แบบเป็นนิดเดียว
ใช่
แต่ว่า รางวัลก็ยังมีรออยู่ก็คือบาร์บีคิว
บาร์บีคิว ไอ้
<laughs> เราก็สนใจแต่เรื่องกินอ่ะ เราอยากจะเข้าไปในเรื่องตอนนี้เลย
เราแม่นตรงนี้แหละเราแม่นที่บาร์บีคิว
อยากกินด้วย
ใช่อะไรเลยก็แล้วแต่แต่ว่าเนื้อย่างยังไม่ถึงแน่นอน
อืม
ส่วนเหตุการณ์สำคัญของใน EP ที่ผ่านมาคือฟันเฟืองของแต่ละฟันเฟืองมันกำลังประกบกันและ
เข้าล็อก
อืม
ใช่
ใช่
ทุกคนที่ไปฝึกท่าไม้ตายหรือว่าไปฝึก skill อะไรกันมาได้มาลองใช้กับแมตช์นี้แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเข้าที่เข้าทาง
อืมมันเริ่ม
ไม่ว่าจะฝั่งฮินาตะกับคาเยมะ หรือในฝั่งของรุ่นพี่ที่เขาไปฝึกท่าประสานกันมา หรือว่าน้องนิชิโรยะ หรือว่าคุณอาซาฮีที่แบบฝึกตบกับฝึกแบบเซตกัน
อาซาฮี อืม
ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
อืม
EP นี้ก็อาจจะเป็นหลังจากที่ฝึกกันเสร็จ จะมีอะไรเกิดขึ้นก็มารอลุ้นกันใน EP นี้กันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไป reaction กันเลยค่ะ ไป
ไป
ไปด
ดู
ดู
ู
คือเห็นทีไรฉันยิ้มมาก่อนตลอดทุกทีเลย <laughs> เรื่องเนี้ย
อาคาอาชิ วันนี้ไม่ต้องเซ็ตให้ฉันแล้วนะ
<laughs> จำได้ละจำได้ละงอน
เข้าใจแล้วครับ งั้นตอนที่ผมไม่ได้เซตลูกให้ก็ไปทำใจให้เย็นก่อนนะครับ
<laughs>
อ๋อเขายังแข่งกันไม่เสร็จแฮะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เอสของอีกฝ่ายดูแย่ลุยต่อเลยพวกเรา
ยินย้อนนิดนึงปะ
เหมือนมันย้อนปะเพราะว่าตอนสุดท้ายเราจำได้ว่าเขาอยู่ในร้านบาร์บีคิวกันแล้วอ่ะพวก
ย้อนนิดนึง
ไม่ใช่ร้านบาร์บีคิวอันนั้นอาจารย์
ผักไม่ อันนั้นเขาไปกินกัน
เอออ๋อเออเออเออ
อันนั้นบรรดาอาจารย์เขาไปรับประทานกงกงกัน
เราเว้นไปนานจริง
ใช่ ตอนที่11
ตาโบอย่างนี้ล่ะ
เขายังแข่งกันไม่เสร็จจริง
สวย
แล้วด้วยยมไม่มีใครส่งให้เลยยืนเฉยเลย
สวยครับ เย้
ตาลอยเลย
เหมือนอีกทีมหนึ่งมีแค่5 คนนะ
อืม
คิดไปเองหรือเปล่านะ ไม่เห็นฟอร์มตกกันเลยนะครับฟุคุโรดานิเนี่ย
Free ball
ครับ
ตอนนี้ตัวรุกของฟุคุโรดานิแถวหน้ามี2คน จะเล่นบอลเร็วจากตรงกลาง หรือว่าตบจากแดนหลัง หรือจะได้เวลาที่เบอร์4เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง
บอลหลอกเหรอฟุคุโรดานิทำแต้ม
คือเล่นกัน5 คนก็ยังเก่งอ่ะ
ไม่ได้ตบสักแต้มเลยเนี่ยนะ
โบคุโตะนะ บางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับเป็นพี่ใหญ่แต่ความจริงแล้วเป็นน้องเล็กที่สุดซะงั้น
ขอบใจ
ถึงจะเป็นคนที่เก่งที่สุดก็เถอะ
เอ้ย
รับได้สวย
เราชินกับคุณโบคุโตะที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นเรื่องเล็กน้อยมากเพราะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็งองแงเป็นธรรมดา
ช่วยไม่ได้นะโธ่
กลายเป็นงองแงเองว่ะ
เยี่ยมเลยฟุคุโรดานิ match point
อีกแต้มเดียวแล้ว
ฟุคุโรดานิไม่ใช่ทีมที่มีโบคุโตะเป็นคนพยุง แต่เป็นทีมที่มีผู้เล่นคนอื่นช่วยพยุงโบคุโตะอย่างนั้นละสินะ
One touch
ฉันรู้ดีว่าฟุคุโรดานิไม่ใช่ทีมที่ให้คุณโบคุโตะเล่นคนเดียว แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยโหก็ไม่มีใครที่จะน่ากลัวไปกว่าคุณโบคุโตะแล้วใช่ไหมล่ะ
บล็อกได้สวย ดีละอีกแต้มเดียวก็ deuce แล้ว
โอ้โห
ยังมีเวลาแอบดูเขาด้วยนะ
อืม
คุโระอ่ะ
ถ้าหากว่าเราเสิร์ฟลูกนี้พลาดเกมก็จะจบลง ถ้าอย่างนั้น
อย่ากดดัน
ขอเอาชัวร์ก่อนดีกว่า
โคมิยัน
ครับผม
รับได้สวย
คาราซึโนะรู้แล้วว่าทีมของเราตอนนี้เป็นแบบไหน หมายความว่าพวกเราไม่ได้เบนความสนใจมาที่เอส และฝั่งเราคุณโบคุโตะก็น่าจะกระวนกระวายอยากตบเต็มทีแล้ว
ก็เลยส่งให้
พวกเราจะมอบจังหวะงามๆให้เอง เพราะงั้นฟื้นคืนชีพมาได้แล้ว
นี่ไง โอ้ยจบผ่ากลางเลยอ่ะ
โอ้ย
ชนะเลย
โห
รบกวนด้วยครับ
ไว้ใจได้
เหมือนส่งซิก
โยเอส
เท่มากเลย
ว่าแล้วเชียร์สุดท้ายยังไงก็ต้องเอส
นกล่าเหยื่อหัวนกเขาแม่
ทำไมต้องชมวะ มันถึง
คือคนบ้ายอไง
แล้วเชียวฉันเนี่ยสุดยอด
โคตรเด็กน้อยอะเอาจริง
ดูแต่ละคน
กลับมาฟิตได้ไวเหมือนเดิมเลย
เล่นเป็นทีมนี่หว่า
นี่สินะที่เรียกว่าสัตว์เซลล์เดียวนะ
สัตว์เซลล์เดียว
ความเปราะบางของเอสทำให้พลังของคนอื่นถูกดึงออกมาขณะเดียวกัน มันก็กลายเป็นรากอันแข็งแกร่งที่ทำลายได้ยาก มีความแข็งแกร่งแบบนี้อยู่ด้วยเลยสินะ
พูดตามตรง การที่เราหยุดโบคุโตะคุงได้ ผมคิดว่าอีกฝ่ายอาจจะออมมือให้เราแน่ๆเลย
เหตุผลที่เขาสามารถเห็นแก่ตัวและมีอิสระ รวมถึงถูกปล่อยไว้แบบนั้น มันต้องเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างเชื่อใจกันอย่างมากแน่นอน ที่ทีมของเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นก็เพราะไม่มีใครเห็นแก่ตัวนะเซ่
โทษที ลูกเสิร์ฟลูกสุดท้าย ฉันดันกลัวก็เลยกลายเป็นลูกเสิร์ฟที่ขอให้อีกฝ่ายรุกซะงั้น
โอ้โหคุณอาซา
ถ้าหากว่าตัวเองรู้ตัวก็ดีแล้วล่ะในสถานการณ์นั้น ถ้ายิ่งตำหนิกันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งส่งผลต่อชัยชนะของทีม ไม่มีใครอยากให้เกมต้องจบเพราะความผิดพลาดของตัวเองหรอก
เขาพูดถึงนาย
เฮ้ยหุบปาก
แต่ว่าไม่มีใครกล้าตำหนิคนที่พยายามเซิร์ฟลูกเพื่อชัยชนะหรอกนะแต่ฮะ
ครับ
แต่ว่ามันก็จบแล้วและพวกเราก็แพ้กันรัวๆแต่ก็มีสิ่งที่ฉันกล้าพูด <laughs> การรุกของพวกนายจะเห็นผลในระดับประเทศแน่นอน
เขาคุณอาซาฮีนี่เด่นจริง
ๆ
ตอนนี้พวกเธอน่ะทั้งการเสิร์ฟและการเล่นผสานยังสู้ทีมอื่นไม่ได้เพราะดันเริ่มช้ากว่าคนอื่นมันเป็นเรื่องปกติ แต่ก็อย่าได้หยุดเด็ดขาด อย่าคิดว่าตัวเองมีพละกำลังเพียงแค่นี้ สีน่ะถ้ายิ่งผสมกันมันจะยิ่งสกปรก แต่ว่าเมื่อผสมกันจนถึงที่สุด ก็จะเป็นสีดำที่ไม่มีทางแพ้สีอื่น จงเป็นทีมสีดำที่มีความเป็น
เฮ้ยครูพูดดี
งง
ยกตัวอย่างยากเกินไปเหรอ
ไม่ครับ ขอบคุณมากครับ
ยกตัวอย่างไม่ยากแต่น้องไม่เข้าใจ
เอาละการทำโทษครั้งสุดท้ายในค่ายพุ่งเหลาหนึ่งรอบ
แมวน้ำอีกแล้ว
การทำโทษก็ได้ skill นะ
คุณอาซาฮิยังพอมีเวลาอยู่มาตบลูกเซ็ตของผมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้สิ
คุณโนยะส่งให้ผมตบด้วยสิ
แน่นอนอยู่แล้วริว
อ๋อฉันด้วยสิ
อ๋อ
จะเซ็นให้พวกเราด้วยเหรอคุณสุกะขอบคุณครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฉันจะตบ
บ้าเอ้ยถ้าบอลเร็วสมบูรณ์กว่านี้แล้วก็
ยังไม่จบ
ชิงเซตจากฟุคุโรดานิมาได้แล้วแท้
แต่ว่าเราก็สู้ได้นี่ ถึงจะถูกอ่านถึงจะถูกไล่ตามจับ แต่เราก็สู้ได้
อยู่ที่ลูกเซตของฉันสินะ
ถ้าตอนนั้นนายทำได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
อย่าตัดสินคนอื่นด้วยความคิดตัวเองสิ
ทะเลาะกันอีกแล้ว
นายทำไม่ได้หรือไง
ฉันทำได้อยู่แล้วนะเจ้าโง่
งั้นก็ดีแล้วนี่
พูดด้วยภาษาแปลกๆ
ไปซ้อมบอลเร็วนั่นกันสักหน่อยเถอะ
ที่ออกมาจากบทสนทนาสินะ
เฮ้ย ถ้ากลับไปปุ๊บก็แข่งใบไม้ผลิปั๊บเลยสินะ
ถ้าพวกเราจะกลับมาที่นี่อีกคงหลังจากนั้น ในตอนนั้นมันจะเย็นขึ้นไหมนะ
หนาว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 
เป็นอะไรเหรอสุกะ
ถ้าเราไม่เข้ารอบ พวกเราก็จะไม่ได้กลับมาสินะ
มาแล้วตะหนวดคิดล้อ
ถนนคิดแล้ว
พวกเราทุกคนต้องกลับมาอีกอยู่แล้วเจ้าโง่
นั่นสินะ โทษที
จงหายไป
สุกะ เมื่อกี้นายพูดเหมือนคังเงยามะเลย
เจ้าโง่ฮินาตะเจ้าโง่
เหมือนปี
ล้อเลียน
รู้สึกเหมือนโดนด่าสองรอบอย่างไร
เดินด่าสองรอบ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
บาร์บีคิ
วบาร์บีคิวอย่างใหญ่อะ
เลิกดูตอนนี้ไปหาอะไรกินดีกว่าไหม
หอม
แม้แต่คุณโบคุโตะก็มีตอนที่ฟอร์มแย่เหมือนกันสินะ
ครับ พวกเราเองก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะ fail ตอนไหน แต่การที่เขาไม่เคย fail ตอนเจอคู่ต่อสู้เก่งๆ ก็เลยยังโอเคอยู่ เวลาที่ทุกคนในทีมเริ่มถอดใจ เขาก็จะเป็นคนเดียวที่ฮึด เป็นคนที่ไว้ใจได้ดีเลยล่ะ
คุณโบคุโตะ
ฮะ
ถ้าแข่งจริงผมไม่แพ้นะ
โอ้ ก็เข้ามาเซ่
ท้องร้อง
ลั่นเลย
ก่อนแข่งใบไม้ผลิ
อะไรไว้
มาลุยสงครามเนื้อกันก่อนฮินา
สงครามเนื้อ
ขอบคุณทุกคนที่มาเข้าค่ายตลอด1 สัปดาห์นะ
ถือตะเกียบ
ไปยิ้มกว้างมาซ่อมแซมกล้ามเนื้อกันให้เต็มที่ไปเลยนะ
โอ้โหมันต้องผ่านมันต้องขาดมันต้อง
เหมือนคน
เป็นกิโลอะ
เหมือนนักเรียนที่รอครูพูดได้เสร็จตอนหน้าเสาธงตอนเช้า
ติดคอติดคอ
จากนั้นน่ะเจ้าเคนมาน่ะ
โคตรโด
มาแย่งตรงนี้สิพระเจ้าบ้า
เชิญหยิบข้าวปั้นเลยค่ะ
อ๋องั้นไม่เกรงใจนะ
หมด
เข้าใจใช่หรือเปล่าริว
อะไรอ่ะ
นอนอยู่แล้วโอระ
ความจริงจังนี่มันอะไร
ในช่วงเวลานี้ อย่าให้คนอื่นหาโอกาสเข้าใกล้คุณคิโยโกะอย่าง
โอ้โหหนูวิชาคิโยโกะ
รับทราบครับท่าน
หัวหน้าชมรมเหรอ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการทีม มาแล้วเว้ย <laughs> รังสีอำมหิต
คนนี้เกี่ยวอะไรด้วยก่อน
เหี้ย
เหี้ยตาเต็ม
ทำไมคุณนิชิโนยะกลายเป็นอาจารย์ซะงั้นน่ะ
ก็น่าจะเป็นคนที่โดนรุ่นพี่ชิมิสึตบหน้าบ่อย จนหน้าหนาที่สุดไปแล้ว
สุคุชิมะกินเข้าไปอีกสิ
ไม่เลยครับ ผมไม่กินเยอะขนาดนั้นหรอก เอานะ กินผักด้วยสิ เคนมานั่งลง
นายก็กิน
เขียนมายีผัก
สกี้เดี๋ยวก็ไม่โตหรอกนะ
เป็นยอดฝ่ายพ่อหรืองอน
ฝ่ายพ่อ
หลานขี้รำคาญสินะ
คงเล่นด้วยแล้วสนุกละมั้งพวกกัปตันนะ
กินเข้าไปสิกินเนื้อเยอะๆแต่ว่าไปสุกะคุงผู้หญิงคนนั้นจากคาราซุโนะทำตัวแปลกๆนะโอเค
กินไม่ทันหรือเปล่า
ตกใจกลัว
กลิ่นของเนื้อ อยากกินจัง
ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ กลัว
เข้าใจผิด
อันนี้สุกหรือยังอะ
จับย่างแน่
เดินจับย่างเห็นไหม
หยิบถึงมาอยากได้อะไร
เนื้อฉันไม่อร่อยหรอกนะคะ ไม่ใช่สิค่ะ ไม่เป็นไรค่ะกำลังจะกินเจ้านี่พอดีเลยนะคะ
ร้อนนะ
อร่อยมาก ได้รสชาติเหมือนชีวิตเลย
ชีวิต
กินอะไรเข้าไปอะ
ยัดจัง ที่เธอกินมันดำปีเลยนะ โอเคไหมเนี่ย ดื่มชาไหม
ดูสิบรรยากาศตรงนู้นน่ากลัวมากเลยล่ะ
โอ้แจ้งตำรวจแน่เลยไม่อยากโดนล้อมเลยแฮะ
แต่ฉันอยากโดนล้อม
จะกินอีกเยอะขนาดไหนเนี่ย
ปี3ของคาราซุโนะเนี่ย ดูเข้ากันดีมากเลยนะคะ
พูดถึงผู้จัดการของฟุคุโรดานิกรุ๊ปของเรา ถือว่าระดับ top มาก พอมีคาราซุโนะมาร่วมด้วยก็ยิ่ง top ขึ้น
top top ตัว top
ว่าไง
ไม่
สวยสวย
ถึงเอสของเราจะจิตอ่อนก็เถอะนะ
เอ๊ะ จริงเหรอ ทั้งๆที่ดูน่ากลัวแบบนั้นน่ะ
คุณว่าคุณเขาว่าคุณฮาซาฮีอ่ะ
เออ
เดียวนะ
หนึ่งใน top 5ของประเทศเลยเหรอ สุดยอด
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้นี่ก็บายอไอ้นี่ก็ชอบยอ
อยู่ด้วยกันได้
แต่ว่าอุชิวากะจากเขตของนาย เป็นหนึ่งใน top 3เลยนะรู้มา
top 3เหรอ
เฮ้ยนี่แกนะพูดทับถมฉันใช่ไหมเนี่ย
top 3ก็หมายความว่ายังมีอีก2คนใช่ไหมครับเนี่ย
อุชิวากะจากเขตโทโฮคุ คิริวจากคิวชูซากุซาจากคันโต
เขายังไม่ให้เห็นอีกสองคน
S 3คนในระดับมปลายของปีนี้
ชาโอ้
แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นเป็นคนที่อยู่ที่มิยากิ
เฮ้ยสกี้ นายฝึกกับลูกตบของฉันตั้งหลายลูกไม่ใช่หรือไง ฉันไม่อนุญาตให้นายกลัวอุชิวากะนะ
เลิกเรียกผมว่าซึกี้ทีเถอะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีเอสที่ติด top 3แล้วทีมมันก็จะติด top 3เหมือนกันนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาเถอะถึงอิทาจิยามะของซากุสะจะเป็นตัวเต็งแชมป์ปีนี้ก็เถอะ
งั้น
ถ้าเราชนะได้ เราก็เป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม
พูดได้ดีนี่ พวกห่วย top 2
ฮิเนตะเบอร์หนึ่งสินะ
เคนมาบอกว่าการเสิร์ฟกับการรับ ฉันทำได้ดีกว่านายเนาะ
แล้วน้องเขาพิมพ์อะไรของเขาอ่ะ
อาจารย์เนโกมาตะครับ ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณเหมือนเดิมที่เชิญพวกเรานะครับ พอมาที่นี่เราก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีครับ
ไม่หรอก ทั้งเราเองก็ได้รับแรงบันดาลใจเหมือนกัน ก็ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะ ในเวลาครึ่งปีไม่มีทีมไหนที่ยังเหมือนเดิมกับตอนนี้หรอก เมื่อมีการเปลี่ยนผู้เล่น ทีมก็จะกลายเป็นทีมใหม่
ฉันอิ่มแล้วล่ะ
พวกนั้นไม่รู้หรอกว่าแมตช์ไหนจะทำให้เสียใจ แต่อย่างน้อยๆฉันก็ทำได้ก็แค่หวังให้พวกนั้นเล่นโดยไม่คิดเสียใจภายหลัง และฉันก็จะทำเต็มที่เพื่อให้พวกนั้นเป็นแบบนั้นให้ได้
ครับ
อ้าว
ถึงฉันไม่ชอบที่ตัวเองอ่อนแอก็เถอะ
อ๋อ
แต่การที่รู้ว่ามีอีกหลายคนที่อยู่เหนือกว่าเรา มันน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย
อารมณ์ไหนวะ
ถ้างั้น ไว้เจอกันนะ
โอ้ เจอกัน
ไอ้นั่นร้องไห้ทำไม
ปิดเทอมฤดูร้อนค่ายฝึกซ้อมเกมเยือน ได้จบลงเรียบร้อยแล้ว
ไม่เห็น
ถ้ารอบคัดเลือกพรุ่งนี้เราชนะ2รอบ ก็จะได้เข้าไปแข่งในเดือนตุลา
วันเดียวแข่ง2รอบเลยนะ
จะมี8โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบ และมีอีก8ทีมสุดแกร่งจากที่อื่น มาแข่งกันเพื่อคัดเลือกตัวแทนในเดือนตุลา
รอบคัดเลือกรอบแรกได้แข่ง2แมตช์แล้วครับ
พอดีพวกเราได้อันดับ top 16 จากการแข่ง Inter High นะ รอบแรกเราเลยได้ bye นะ
พวกเราสุด
เป็นบุญ
เป็นบุญเออใช่
ดีละยืดเส้นกันเถอะ
ก็แมตช์ทางการแล้ว ประมา
หนึ่ง
มากเลย
อะไร
สำหรับพี่โทกะจังเป็นการแข่งขันครั้งแรกสินะจ๊ะ
1 2 3 4
สำหรับพวกเราก็ ครั้งสุดท้าย
1 2
ใช่พี่ปี3
โทษทีโทษที
ซึ้ง
อย่าร้องไห้สิ
1 2
ไม่ได้ร้องค่ะ แค่ยุงมันบินเข้า
ยุงเหรอ
ดีเอารับนะนี่
มาเลย
อย่าเสิร์ฟไปที่ลิเบโรอย่าเสิร์ฟไปที่ลิเบโรอย่าเสิร์ฟไปที่ลิเบโร
ไปลิเบโร
นี่ไง
ทำไมมันไม่เคยไปตามที่คิดเลย
ยามากุจิเสิร์ฟได้สวยรับยากมากเลยล่ะ
ครับ รับได้สวยแท้ๆ
อีกรอบนึง
เอาอีกรอบ
อีกรอบนะ
กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับอาจารย์
อ๋ออุไคคุง คือพวกเรามีปีหนึ่งที่สุดยอดมาก ก็เลยคิดว่าปีหนึ่งที่อื่นก็น่าจะสุดยอดเหมือนกันน่ะ
หมอนี่ล่ะครับ ก็จริงนะ
ไม่ให้ดูหน้าด้วยไม่ให้ดูหน้าด้วย
กลับมาแล้วครับ
พี่ชายปะ
เค
พี่ชายปะ
สูงขึ้นนะเนี่ย สูงมากกว่าฉันอีกอะ
พี่ชายกลับมาเยี่ยม
โอ้ไม่เจอกันนาน
พี่เป็นนักศึกษามหาลัย
ไม่ได้คุยกับเคนานมากเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอครับ
ถึงฉันจะกลับมาที่บ้านถ้าไม่กินข้าว
โอ้พี่ก็สูงมากเหมือนกันนะเนี่ย
จะถึงเป็นบาสอยู่แล้วอะ
นี่นายมันหน้าตาจะเปลี่ยนไปหน่อยนะ ไปเล่นเกมเยือนมาใช่ไหมเหนื่อยหรือเปล่า
ก็เฉย
ๆแต่หน้านายบอกว่าเหนื่อยมากนะ
ตอนนี้ก็ยังเล่นวอลเล่อยู่ใช่ไหม
อยู่ในทีมด้วย
ได้แข่งบ้างหรือเปล่า
อ๋อได้แข่งสิ อยากถามว่าทำไมฉันถึงยังเล่นทั้งๆที่มีเรื่องแบบนั้นสินะ ก็เพราะว่า เกิดเรื่องแบบนั้นตอนม.ปลายยังไงล่ะ แม้แต่ตอนนี้ฉันก็ยังเจ็บใจอยู่ ฉันไม่มีประสบการณ์ดีๆเลย อีกอย่างฉันยังทำให้นายเห็นภาพที่น่าสมเพช ตอนที่ยังอยู่ม.ปลาย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ความรู้สึกดีที่ได้เล่นวอลเลย์บอลก็ไม่มีเลยสักนิด แต่ว่า ฉันก็ได้พบมัน
พูดเหมือนคุณโบคุโตะสินะ
ดีที่ได้ตบ ความภูมิใจที่ได้ยินเสียงเชียร์
แต่ช่วงเวลานั้นจะมีหรือไม่มี
ฉันอยากอยู่ในที่ที่ฉันทำได้เต็มที่จนกว่าจะพอใจ
เหรอ งั้นเหรอ
พรุ่งนี้พวกนายมีแข่งไม่ใช่เหรอ รีบๆกลับไปได้
โดนไล่
ขออีกรอบนะครับ
จบรอบนี้จะกลับแล้วครับ รบกวนด้วยครับ
เพิ่งจะเคยเห็นคนตัวสูงแฮะ
แค่รอบเดียวนะ
เห็นว่าเป็นเซตเตอร์จากโรงเรียนของโชจังน่ะเขาบอกว่าวันนี้ยังซ้อมไม่มากพอ ก็เลยมาขอซ้อมด้วยกันที่นี่ เอ๊ะ เอาแล้วนะ ฉันน่ะยืนดูมาตั้งนานแล้วล่ะนะแต่ตบไม่ได้สักลูกเลย
จังหวะฟลุก
ได้แล้วเหรอ
เฮ้ย เอาเนี่ยนี่นายตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
กำแพงเหล็กกำแพงเหล็ก
แล้วก็ไม่ค่อยพูดเหมือนเดิม
เป็นไงบ้าง บนแขนเสื้อมากไปหน่อยหรือเปล่า
ทาคุจินี่แกทำตัวให้มันเคารพรุ่นพี่หน่อยสิฟ้า
โอ้วิธีการแยก
ยันหน้า ยันหน้าเลย
นิมิ เรื่องที่คุณโออิคาวะพูดจริงหรือเปล่านะ
ก็น่าจะจริงนะ ถึงจะบ้าบินก็เถอะคนคนนั้นน่ะ
เอ๊ะโทริโนะเหรอ
คาราซุโนะต่างหากเลยยะ
ที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นรู้จักเลย ถ้ามีความแข็งแกร่งเท่ากับชิราโทริซาวะ ยังไงก็ต้องชนะทุกทีมอยู่แล้ว เรื่องง่ายๆนะ
ก็มีหลายทีมอยู่นะ
ที่เรายังไม่เคยเห็นเนาะ
อืม
ผมเกิดจากพื้นคอนกรีตฮิเนตะโชโยครับ ผมจะล้มคุณ และไประดับประเทศ
เอาอีกลูก
ขึมไปพ่อ
11 สิงหาคม การแข่งขันวอลเลย์บอล ระดับม.ปลายทั่วญี่ปุ่น ที่เรียกกันว่า
ตื่นเต้น
การแข่งฤดูใบไม้ผลิ รอบคัดเลือกจังหวัดมิยากิ รอบที่หนึ่ง
เริ่มต้นกันแล้
เปิดฉากแล้ว
ว
จบ
จบ
จะเหลือเหรอ
EP นี้เป็นการจบการฝึกซ้อมแบบสมบูรณ์จริงๆ
อืม
ก็คือจริง ๆ ถ้าสมมุติเราดูว่า EP เนี้ยตั้งแต่รอบที่แล้วอ่ะมันก็จะจบพอดีไง มันก็จะเคลียร์เซตพอดี แต่ว่าเรามาให้จริงตรงนี้ ก็กลายเป็นว่า EP นี้นอกจากจะจบเรื่องการแข่งขันแล้ว มันมาให้เห็นว่าทีมคาของคาราสโนะเขาเติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
อืม
นอกจากนี้จะมีเรื่องอะไรอีกอ่ะ มีพูดถึงเรื่อง top 3 F top 3ของระดับประเทศว่ามีใครบ้างทำให้เราเห็นอีกสองตัวละครจากด้านหลัง ซึ่งยังไม่เห็นหน้า
ใช่ใช่
น่าจะเป็นทีมคู่แข่งที่อาจจะเจอในอนาคต หรือแล้วก็มีอีกอันหนึงก็คือมีอีกตัวปีหนึ่งของอีกทีมหนึ่งที่อาจารย์เขาดูว่าอาจจะมีแบบคนเก่งๆอีกอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่เห็นหน้า
เออเห็นแค่คาง
คือใครก่อน
มาจากทีมไหน
ก็ไม่มีอะไรมาก EP นี้มารอลุ้นกัน EP หน้าว่าจะแข่งแล้วจะเป็นยังไง
ใช่
แต่ฉัน
ใช่
ชอบซีนน้องยาจิมากเลยนะ ยาจิผู้ประมาททุกสิ่งอย่าง
เขาบอกว่าเขาพูดว่าเหมือนอยู่ท่ามกลางไททัน
ก็ทุกคนตัวใหญ่หมดเลยเป็นผู้ชายเล่นกีฬาตัวสูงสูงใหญ่ๆอ่ะมันก็เลยดูเหมือนแบบไม่กล้าเปล่าวะจะอยู่ๆ
เออ
กำลังล่าเนื้ออยู่ด้วยไง
จะเอา ไปคีบเออไปคีบ
ประเด็นคือน้องยาจิตัวเล็กด้วยไงสูงประมาณ 150อย่างเงี้ย
เออ ไปเอา
แล้วแบบไปอยู่กับคน2 เมตรอ่ะ
เออ
คน2 เมตร
เออ
แล้วจะเอาตัวเข้าไป
เออ
กลัว
แบบแทรกแล้วไป ขอหน่อย <laughs> ก็ดูกันอะไรอยู่ก็กลัวเหมือนกันแหละพี่ก็กลัว
กลัวจัดจนต้องกินเนื้อไหม้อะคิดดูเอาละกัน
คีบอันไหนได้ก็เอาแล้วจากวันนั้น
เออ
อืม ตลกอ่ะชอบชอบจังหวะแบบพอเขาปาร์ตี้กันอ่ะมันดูน่ารักดี
อืม
เออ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 
อืมเห็นเห็น character หลายคนเลยนะบางคนไหนกินเก่งคนไหนไม่ชอบกินอย่างเงี้ย
มันจะมีแท็ก
อืม
เห็นมาน่าจะเป็นพวกไม่ชอบกินแล้วก็เป็นคนแบบว่ากิน
เออ
ใช่
ยากผักก็ไม่
แล้วก็โลก
อืม
กินแล้วกินน้อย
ส่วนตัวสูงนางแบบนางก็จะ
อืม
อืมอืม
แบบกดโทรศัพท์ของนางเล่นเล่นเล่นไปก็จะโดนบังคับให้
ใช่
อืม
ให้กินอืม
นี่นั่น
อืม
เหมือนบิ๊กโจ
อืมก็ประมาณนี้
แล้วก็มา แล้วก็จะมีมาปิดฉากเรื่องของ พี่น้องสองคนเนาะ
เออคลายปมคลายปมนิดนึงอืม
คือมันไม่ได้เป็นปมใหญ่เพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คาใจอยู่มากกว่า
ใช่คาใจซึกี้อืม
อืมเพราะพี่มาบอกแบบนั้นก็คือจริงๆเขาเสียใจที่เขาไม่ได้แข่งตอนมปลายแต่ว่าความเสียใจนั้นมันไม่ทำให้เขาเกลียดวอลเลย์บอล
อืม
อืม
ใช่เขาก็ไปต่อ
มันกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาอยากจะกลับไปเล่นมากกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขาไม่เคยได้รับประสบการณ์นั้นตอนมปลาย
อืม
ไม่มี
เขาอยากอืมอืมอืม
ไม่มีภาพจำที่ดีในช่วงเวลานั้น
เขาเลยอยากจะหาทางที่จะทำให้เขากลับไปรู้สึกดีเหมือนตอนมต้นโดยการยังเล่นวอลเลย์บอลอยู่เพราะถ้าไม่เล่นเราก็จะไม่มีโอกาสได้เจอช่วงเวลานั้นอีก
เออ อืม
อืม
มันเหมือนมันขาดอะเนาะความรู้สึกเหมือนกับเหมือนใครนะที่พูดแล้วรู้สึกว่าแบบ มันจะหายไปในช่วงเวลานั้นอะทำ
อืม
ซะตั้งแต่ตอนนี้ที่แบบอ๋อครูไงครู ที่บอกว่าให้เธอให้ตัดสินใจอะ
ให้ตัดสินใจเอง
ตอนที่สามคนอะเออที่สามคนอะที่พี่ปีสามอะ
อืมตอนที่บอกว่าจะแบบ
อืมเพราะ
อืม
จะเลือกอะไร
ถ้าตัดสินใจพลาดไปแล้วมันก็จะคาใจไปตลอดชีวิต
เออ
เพราะมันจะมีคำว่าถ้าฉันทำมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ
เออ
ถ้าฉันทำมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะแต่พอตัวของพี่ชายเขาเองเขาไม่ได้เสียใจที่เขาไม่ได้เล่นแต่เขาอาจจะเขาไม่ได้เสียใจในวันที่เขา ที่ในเขาลงมือทำในตอนนั้นแต่เขาเสียใจแค่เขาไม่ได้มีโอกาสได้รับ
ความรู้สึกนั้น
ความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่งเออ
เออ
ช่วงนั้นอืม
อืม
อืมถือว่าเขาทำเต็มที่ในตอนมปลายแล้วแหละแต่วันมันยังไม่สำเร็จไงมันก็เลยต้องทำต่อไปพอสกี้ได้ยินก็โอเคอาจจะมีการปลดล็อกอะไร
อืม
ยิ้มมุมปากมีความยิ้มมุมปากเหมือนกับว่าเขาน่าจะหาคำตอบให้ตัวเองเจอแล้ว
บางอย่างเกิดขึ้น
เออเออเออใช่ใช่พี่เอกพูดถูก
อืมเพราะฉะนั้นไปรอดูEP
อืม
หน้าการแข่งขันทางการและดูไมแบบผีเขาจะเป็นยังไงทีมจะเติบโตขึ้นไหมอืม
อืม มัน
แล้วฟัน
ไปรอดูกันดี
จะ
เฟือง
กว่า
ฟันเฟืองที่มาต่อกันจะแข็งแรงขึ้นหรือยัง
นั่นน่ะสิ
อืม
หรือว่าจะ crack
จะแคลกแตก
จะมี crack ไหม
เขาหยอดน้ำมันหรือยัง
เฮ้ย
เออ จะไม่แคร็กใช่ไหมอะไรงั้นอืม
อืม
จะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ที่พูดไงว่าสำหรับยาจีเป็นการแข่งขันครั้งแรกใช่ไหมแต่ว่าสำหรับพวกเรามันคือครั้งสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืมใช่
งั้นต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งสุดท้ายครั้งเนี้ยจะจบยังไงมากกว่า
แล้วยุงก็เลยบินเข้าตา
อืม
จบแบบสวยงามหรือว่า มีความผิดหวัง
อืม
รอดูกันนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมกด
กระด
กระดิิ่ง
ง
ดู
Attack on Titan
ดูไฮคิวกำลังจะพูดว่า Attack on Titan
ไททันเพราะยาจิเลย
กำลังจะพูดแล้วเพราะยาจีเลย
<laughs>
ค่ะรับชมนะคะ Haikyuu นะคะสามารถรับชมได้ผ่านป๊อปค่ะแล้วก็มีในช่องทางอื่นๆอีกแล้วก็จะมีทั้งใน Netflix เนาะมีแน่นอนแล้วก็มีใน VTV มี Bilibili นะคะก็ตามชมได้ ทุกแพลตฟอร์มที่ต้องการเลยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย